ตัวเอง แล้วก็รักษาจิต บางครั้งเขาด่าพระอาจารย์บางครั้งมันก็วูบวาบวูบวาบกรรมฐานขี้กวดสันโดษยังขี้ขออยู่ ฉะนั้น นี่คือ อุปนิสัยของปุถุชนเราเป็นพระเราจะบังคับจิตอย่างไรยกระดับจิตอย่างไร ฉะนั้นก็เป็นเป้าหมายที่พระอาจารย์จะต้องเดินอยู่แล้ว ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาใครมีปัญหาเรื่องข้ออรรถข้อธรรมก็ถามนะ
ถามได้
ถามได้สาธุจดมาเลยถามเลยแล้วการถามเนี่ยพระอาจารย์บอกก่อนนะตอบไม่มีถูกและไม่มีผิด ไปปุจฉาที่โรงงาน ซี พี ท่านแกะก็ยังสงสัยเลยเอ๊ะรักษาศีลเนี่ย คนจะสวยเนี่ยตายไปรักษาอะไรจะทำยังไงทำบุญยังไงจริงๆอ่ะบุญคือการรักษาศีลเกิดชาติหน้าฉันใดจะได้สวยจริงๆแล้วคนจะดีดีน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน หลักการสวยจัญญาก็คือกิริยามารยาท ถ้ากิริยามารยาทไม่ดีอย่างเดียวแล้วหมดดูอย่างไงก็ เละ สายสารเนี่ยมาอยู่ไกลแห่งสวย อย่างคุณกิติมาคุณปริกาแม่ชีเนี่ย โยมออสโยม อะไรเรียกจำชื่อไม่ได้ลูกน้อง โยมแม่ชีอนงเนี่ยก็สวยทุกวันไม่สวยได้ไงซักผ้าให้เณรอย่างเงี้ย เณรก็ยิ้มไปยิ้มมาเณรก็เสื้อผ้าสะอาด เดี๋ยวต่อไปเณรมันโตขึ้นมามันไปบิณฑบาตมาก็มาเลี้ยงพวกท่านดูแลพวกท่านเนี่ยนะ เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปอย่างแม่ชีก็ดูแลเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็ดูดูดาดาก็เงอะเงอะเงอะช่วยกันดูไป บางทีก็เออ
เดี๋ยวจะกลัวเนี่ย
แต่ว่าเชื่อเถอะว่า ทนให้ถึงที่จะได้ดีกันทุกคน นะได้ดีทั้งชาตินี้และชาติหน้าด้วยนะ เรากำลังจะสร้างบารมีสร้างกองการกุศลอันยิ่งใหญ่จะต้องลำบาก เหมือนกับคนตั้งเนื้อตั้งตัวขี้เกียจมันจะตั้งเนื้อตั้งตัวกันยังไง พระอาจารย์เองก็ไปเรียนกลับมาปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้ากระโดดลงทำงานกลับมาจากทำงานไม่ใช่นอนนะโยมนะ กลับจากทำงานสี่ทุ่มห้าทุ่มพระอาจารย์ต้องนอนตีสองตีสามเตรียมโครงงานที่จะไปเทศเตรียมงานที่จะสอนเตรียมงานที่จะ ส่ง อาจารย์เรียนมหาลัยเรียนกฎหมายถ้าไม่เรียนไม่ศึกษาเราจะรู้เลยพระอาจารย์ต้องเรียน แล้วทีนี้เวลาไหนท่องหนังสือเวลาจากเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองต้องดูหนังสือ ไม่งั้นจะจำเอามาพูดให้โยมได้ไหมล่ะฮะ
เรียนกฎหมายต้องจำดี
ใช่ไหม เออ
เรียนกฎหมายต้องความจำดี
ก็เรียนอะไรมันก็ต้องจำทั้งหมดแหละ
ตอนนี้
ยิ่งกฎหมายแล้วมาตราเท่าไหร่
ตอนนี้หลานชายฉันเรียนปริญญาโทอยู่
เออเนี่ยต้องท่องนะฮะ
วันนั้นที่มาอาจารย์เห็นหรือเปล่ามาขับรถมาหาปู่กับย่า
ใช่
เขามาทุกครั้งเขาต้องมาหาปู่หาย่า
สาธุ ฉะนั้นก็ นะฝากญาติโยมแต่เจ้าวาดช่วงนี้พอดีไมค์มันเสียให้มหาโชคทำวัดสวดมนต์
ตั้ง
เจ้าวาดขออนุญาตตื่นแปดโมงเช้าทุกวัน
ลำไย ป้าได้กินลำไยป้า
เพราะ จะต้องรีบเตรียมสภาพกำลังจากแปดโมงเช้าจนไปถึง
โอ้ลำไยป้าแจก รอบ